มันขนาดเนี้ยนะวินนี่เราจะมาตีแบดกัน
อ่ะ เออ no no ไม่ใช่แล้ว
อ่าและ
เฮ้ย
อันนี้คือถูกไหมคะ
อ่า
คือทรงมันได้ไง
ถูกต้องครับผม
อุ้ย
อ่าเอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เกมนี้มันสูสีจังเลยค่ะ ใช้ไม้ตี
อ่า
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะไม้ค่ะ
ฟีดค่ะ วินนี่ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆนั่นเอง
ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่กันที่ Musketeer Table Tennis Club นั่นเอง
วันนี้เรามาทำรายการนะ
โอ้โห มันขนาดเนี้ยนะวินนี่เราจะมาตีแบดกัน
อ่ะ เออ no no ไม่ใช่แล้ว ปิงปองไงขนาดนี้อืม
อ่า เคยเล่นปิงปองมาก่อนไหม
เอาจริงๆก็คือไม่เคย
เฮ้ยแต่นี่เคยนะ
เป็นไง
เคยเรียนตอนแบบมัธยมตอนอ้อๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่วันนี้เราก็จะมาฝึกแล้วก็มารื้อฟื้นความทรงจำก็ต้องมีครูมาสอนนะคะขอเชิญครูค่ะ
อ๋อ เย้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ะ
ครูจ๋าคะมาอยากรู้ว่าการที่เรามาเล่นที่นี่ครั้งแรกเนี่ยมีข้อปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างน้อยก็เสื้อยืดนะฮะกางเกงขาสั้นนะฮะแล้วก็รองเท้ากีฬาครับ
เอาสปอร์ตแบบนี้ได้ไหมคะ
แต่งตัวแบบพวกเราอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับผม
โอ้เป็นแบบว่าสาว sport girl อ๋อ
ยินดีครับ
อ่าแล้ววินก็อยากรู้ค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีข้อควรระมัดระวังหรือว่ากฎแบบมารยาทในการเล่นยังไงบ้างคะ
ยินดี
ครับหลักๆก็ไม่ส่งเสียงดังรบกวนโต๊ะอื่นห้ามเอาไม้เคาะโต๊ะ
อ๋
อ๋
อ่าถ้า
อ
อ
ไม้เคาะโต๊ะจะเป็นกิริยาที่ไม่ดีสำหรับทุกชมรมเลยถ้าเจอนี่อาจจะดุไล่ออกได้ทำบ่อยๆไม้เคาะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เคาะหัวเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้สิไม่ได้สิ
อ่าได้
อ๋อ
แล้วประโยชน์จากการที่เราได้เล่นปิงปองเนี่ยมีอะไรบ้างคะครูใจ
ประโยชน์การเล่นปิงปองครับเราก็จะได้ฝึกสายตาครับปิงปองเนี่ยเราเล่นแบบสันทนาการก็ได้หรือว่าจะซ้อมให้แบบจริงจังแบบออกกำลังกายหนักๆก็ได้ครับ
พวกเราจะซ้อมให้เป็นทีมชาติอะค่ะอาจารย์ช่วยสอนได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมยินดีครับผม
งั้นเราไปเริ่มเรียนปิงปองกันเลยดีกว่าค่ะ
ยินดีครับบทเรียนแรกเนี่ยเราจะมารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะครับก็จะคือไม้ปิงปองไม้ปิงปองเราเนี่ยก็จะเป็นสีแดงสีดำนะฮะแต่ว่ายุคนี้อาจจะมีสีฟ้าสีอะไรก็ได้แต่ว่ายืนพื้นข้างหนึ่งสีดำอันดับที่สองก็จะเป็นลูกปิงปองครับอันดับที่สามก็จะเป็นโต๊ะนะฮะก็จะเป็นโต๊ะระดับแข่งขันนะฮะบทเรียนที่หนึ่งของการเริ่มตีปิงปองครับก็คือการตีแบ็คแฮนด์ อ่าลองดูครับ อ่าและ
เฮ้ย
อันนี้คือถูกไหมคะ
อ่า
คือทรงมันได้ไง
ถูกต้องครับผมอ่าตีได้อยู่แล้วง่ายๆช้า
อุ้ย เฮ้ย
จีเนียสเกินเข้าใจปะ
ๆอ่า
แล้วคือมันกระทบฝั่งนู้นถูกแล้วใช่ไหมคะเลยต้อง
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
วายไม่ได้ถ่ายวันนี้ไม่ได้ถ่ายรายการแล้ว หุย
อ่าเอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
หนูกลัวจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เราทำได้
อ่า
เอ้ย
อ่า
สู้เขาวินนี่
อ่าดีวินนี่ครับ
จากการใส่เสื้อสีเดียวกับโต๊ะปิงปองมาแล้วเนี่ยมันต้องทำได้
ใช่
เอ้ย อุ้ยลูกเมื่อกี้ใส่
อ่า ยังอยู่ใจเย็นเบาๆไม่ต้องแรงอ่าห้ามกดดันตัวเองไม่ต้องแรง
ห้ามตกใจ
ใช่ ห้ามตกใจ อ่าดีวินนี่เอ๊บ
เมื่อกี้เนี่ยพวกเราสองคนได้ลองฝึกแบ็คแฮนด์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะครูใจ
ครับก็ผ่านครับผมดีมากเลยผ่านทั้งคู่ครับผม
แล้วการโต้แบ็คแฮนด์เนี่ยคือเขามีแบบมีเทคนิคพิเศษอะไรไหมคะครูใจ
เทคนิคพิเศษก็คือการตั้งไม้ follow แล้วก็ตีแล้วก็ follow เนี่ยมันจะทำให้ลูกมันเลียดฝั่งตรงข้ามจะตีได้ยากเพราะถ้าโด่งเนี่ยเขาจะตบเราได้ง่าย
อ๋
โอ้
อ่า
อ
ตายแล้ว
ใช่ถ้าตีโด่งไปมันจะโดนเขาตบ
ก็ต้องแบบเป็นแนวนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ อ่าอ่า แหละเบาๆอ่าแตะโดนก็พอละ
เฮ้ยเบาๆแล้ว
อ่าตีแรงไปจะหลุดระวังตีเบาๆ อ่าช้าเบาเออวินนี่แค่นั้นแหละเบาๆอ่าดี <laughs>
เป็นไงคะครูใจหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยพวกเราสองคนแบบใส่เทคนิคที่ครูให้เพิ่มไป
ครับผมก็ดีครับผมแต่ว่าต้องใจเย็นลงนิดนึงฮะปิงปองมันต้องฝึกกับสมาธิเยือกเย็นฮะนิ่งเกี่ยวความเคลื่อนไหว
ฝึกสมาธินะรู้เปล่าใจเย็นๆลง
ใช่ครับผม ไปก็จะเป็นการเรียน forehand นะครับผม เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะอยู่กลางโต๊ะนะฮะเส้นกลางเลยมองเส้นกลางไว้ฮะมันก็จะเข้ามุม forehand พอดีเพื่อจะตีโต้ได้เลย ปึ๊บอ่าตีเบา
โอ้ยได้แล้ว
อ่า ฮะห้ามตกใจเห็นไหมมันจะคุมได้ถ้าไม่ตกใจวินนี่จะคุมได้ อ่าถูกต้องอ่า อ่าได้ได้เห็นไหม อ่านะสมาธิหลุดเลยนะเก่งนิดเดียวเสียเลยนะระวังอ่า อ่าเอาได้อยู่อ๋อโอเค
เฮ้ยวิชาหลุดออกเนี่ยมันทรงมันหลุดอ่ะ
อ่า ตีได้นะอ่าเยี่ยมเลย โอ้โห
เฮ้ยอย่าแรงสิตีเบาๆนะ
ใช่ห้ามเผลอเก่งไปเองต้องนิ่งไว้เยือกเย็นไว้อ่ามันจะ control อยู่ไม่ อ่าดีครับผมเยี่ยม
อันนี้ตกใส่ครูได้เลยป่ะคะ เราเล่น
<laughs> ต่อไปนะครับผมเราจะให้ไมค์กับวินนี่นะครับทั้งสองคนเนี่ยตีโต้โฟร์แฮนด์ด้วยกันครับ
เราลืมที่ครูสอนไงเอาใหม่ หลังจากที่พวกเราสองคนเนี่ยลองตีโต้กันแบบโฟร์แฮนด์แล้วเป็นยังไงบ้างคะครูใจ
ตั้งใจดีมากครับ <laughs> อ่าแต่ว่ายังมีเผลอเกร็งไปหน่อยนะฮะ
อ๋อ
เผลอเกร็งไปหน่อยมันจะคุมลูกไม่อยู่นะฮะนิ่งเข้าไว้สยบความเคลื่อนไหว
นิ่งหมายถึงหน้านิ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่
ต่อไปบทเรียนที่สามนะครับผมเราก็จะมาฝึกลูกเสิร์ฟนะครับผมลูกเสิร์ฟเนี่ยจะต่างกับตีโต้นิดนึงฮะลูกเสิร์ฟจะต้องตีลงโต๊ะตัวเองก่อนหนึ่งที
ค่ะ อ่า
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งตรงข้ามกี่ทีก็ได้
การเสิร์ฟเนี่ยค่ะมีข้อกำหนดไหมคะว่าเราต้องแบบ forehand หรือว่า backhand
ไม่มีกฎตายตัวครับว่าต้องใช้อะไร
อ่า มือใหม่อย่างพวกเราสองคนเนี่ยแบบ backhand หรือ forehand เสิร์ฟง่ายกว่ากันคะ
แบ็คแฮนด์ครับ
อ๋อ backhand
จะวางข้างหน้าเลยเลยเสิร์ฟได้เลยอย่างนี้ อ่าจะไม่ใช่เดาะไม่ใช่ปล่อยเดาะละ อ่าอันนี้เสิร์ฟ sample เป็นอย่างนี้ละปล่อยจากมือละ
อ๋อปล่อยจากมือโอเค
อ่าเห็นไหม อ่า
นี่ ถูกไหมคะถูกไหมคะครู
อ่าถูกต้องครับผมอ่าใช่อ่าเสิร์ฟเบื้องต้นก็ประมาณนี้ได้
อ่า
อ่าถูกต้องอ่า
เอ
อ่าใช่แค่นั้นเองวินนี่ ถูกต้องอ่านั่นแหละวิธีการสตาร์ทปิงปองก็จะ advance หน่อยก็จะประมาณนี้
และที่ผ่านมาสามบทเรียนนะคะครูต่ายคือเป็นยังไงบ้างคะโอเคไหมหนู
โอเคครับผมผ่านเลยครับ
งั้นเราไปเริ่ม challenge กันเลยดีกว่าค่ะครู challenge ของเราวันนี้คืออะไรคะ
คือการตีแข่งกันครับ
อ๋อทีมชาติอยู่ไม่ไกล
ทีมชาติอยู่ไม่ไกล
<laughs> พร้อมยัง
โหทรงมันได้ขนาดนี้จะไม่พร้อม
เฮ้ยไหนไหนไหนเออ ทรงได้จริงอ่ะงั้นเราไปเริ่ม challenge กันเลยค่ะ
การแข่งขันปิงปองเนี่ยก็จะแข่งนับสิบเอ็ดแต้มนะครับผมเสิร์ฟคนละสองลูกนะฮะ
โอ้ย
อ่า อ่าช้าอ่า เอ๊บ อ่าลงอ่า เอ๊บ อ่า อ่า อ่า
โอ้ยขอโทษ
อ่าออกสามเท่ากัน อ่า
เกมนี้มันสูสีจังเลยค่ะ ใช้ไม้ตีอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อ่า
มันมันเริ่มสูง
เอ้ยอ่าตีเหนียวแน่นดีมาก อ่า เอ้ยจ้า อ่าโอเค อันนี้ สรุปคะแนนนะครับผมเมื่อกี้ชนะไปนะครับก็คือน้องไม้นะครับผม
เย้
อ่าชนะไปด้วยคะแนนสิบเอ็ดต่อแปดนะครับผม
อืมแต่ถือว่าคะแนนเราเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลย เป็นเพราะว่าคุณครูสอนดี
อื
ได้ครูดีใช่ไหม
มได้ครูดี
ใช่
ได้
ได้ครู
ได้ครู
ครูดีนะ
ดีค่ะ
ดีแล้ววันนี้เนี่ยพวกเราสองคนก็สนุกกันมากๆเลยใช่ไหมวินนี่
ใช่แล้วก็คือใครที่อยากมาตีปิงปองแบบเราเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ไหนคะครู
The Musketeer Table Tennis Club นะครับมี Facebook นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม แปด หนึ่ง ครับผมมีทั้งสอนในสถานที่และนอกสถานที่นะครับ
อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ
ในเทปหน้าเนี่ยพวกเราจะพาไปทำกิจกรรมสนุกๆกันอีกที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะทางช่อง RUSH Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย